คุณจัด
ว่าไง
นี่คุณจัดดีใจไหม ที่มีน้องนนท์มาเป็นพิธีกรคู่ด้วย
ทีแรกก็ดีใจแต่ตอนนี้เริ่มจะไม่ดีใจแล้วอ่ะ
ทำไมล่ะทำไมคุณฉัตรต้องพูดแบบนี้ด้วย
น้องดนดื้อเหลือเกินเลย
น้องนนท์ดื้อตรงไหน น้องนนท์ไม่เห็นเคยดื้อเลย
น้องดุนน้องดนยังไม่หยุดเดินเลยเนี่ยหยุดหยุดหยุด
น้องนนท์เดินเข้ามาก็แค่เดินเข้ามาเฉย
โอ้
ไม่เคยคิดที่จะทำอะไรเลย ก็แค่เข้ามา แล้วก็เข้ามา
น้องดนเคยถูกอัดศอกหรือเปล่า
ถ้าคุณฉัตรไม่กลัว ก็ลองทำดู มันออกไลฟ์สดนะ มันไม่ดีนะเอาลง
ทำไมอ่ะ
เด็กน้อยดูไง
เก็บก่อน
ครับ เขามาไกลมาไกล พี่อย่าบอกนะว่าพี่มาจากเยอรมัน
ใช่แล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ